ลงทุนปานไหนอีก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยออกมาเยี่ยมยามเจ้ดำพี่น้อง อยู่กับแบ้คู่ใจเพิ่น เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย บ่หนีห่างไปไสค่ะ ถ้าเจ้ดำสิหนีนะ ฮ้องนำว่า อีแม่ <laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเอ้ย
มาเอาน้ำมา
ทั้งเมืองไทยเมืองลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำมากินก่อน
อันแกงหน่อไม้ เฮ้ย มึงบ่อยากบ่
เขาสิแกงหน่อไม้
กันนั่นแหละ กูจังบ่ตักมาให้มึงนะ เพราะว่าเห็นแม่น้องเทนกับสาวจ่อยไปหาอยู่ เฮาหากกูแกงนะ บ่ได้ถ่ายคลิปดอกเฮ้ย มึงเห็นอยู่กูได้เต่าในคลิปนะ เอาไปปล่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ เช้านี้เจ้ดำมัน เฮ้ย มึงอย่าสั่นบักม่วงมึงให้บ่เช้านี่นะ เคิ่งกระสอบหนึ่ง เพิ่นสั่นมือให้เฒ่าแม่สิเฮ็ดบักม่วงแผ่นพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แบ้คู่ใจพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินซ้ำแกงหน่อไม้กับมันอยากพี่น้อง กินข้าวสวยพี่น้องเอ้ย โอ้ เคยหลาสาวหลาน้องมอดเผากะอยู่ เพิ่นได้กะแล้วได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาเมื่อวานนะ เฮาบ่ได้ออกมาดอกวานนี่ เพราะว่าบ่ได้ฮู้เลยว่าเพิ่นตกกะ จนเห็นลงคลิปจังฮู้ว่าตกกะ เออ เขาเจ้าตกกะเนาะว่ะ ตกจักตาก่อนนี่ สอง สี่ หก แปดตา ปาด เฮ้ย แซ่อย่าว่าเขาตกกะนะเว้อ แซ่จักคืน สองคืนผู้ มันออกงอกอยู่ มันออกนอกอยู่บ่ เออ คันเฮาหมักนะมันสิออกเนาะเฮ้ยเนาะ คันบ่หมักนะมันบ่ออกพี่น้องเอ้ย หมักนะมันสิออกค่ะ เฮาแช่ประมาณคืนสองคืนแล้วเฮามาหมักไว้สองสามคืนน่ะ มันสิออกงอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาเยี่ยมเยียนเจ้ดำเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ฮ่มมะขามพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำเย็นๆมากินนะเฮ้ย แบะ ช่องได้ ช่องได้ พี่น้องเอ้ย ไผได้ตัวเด็ดตัวดีอย่าลืมกันได้ วันที่ 16 ได้พี่น้องเอ้ย เลขออกมื้อนี้นะ แต่เฮาน่ะก็ซื้ออยู่ โทรซื้อก็ประมาณเบิดประมาณ 100 200 แหละพี่น้อง เสียดายเงินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดี มื้อนี้สิออกมานอนเล่นนำเจ้ดำพี่น้องเอ้ย คิดฮอดเจ๊จ่อยบ่ได้มามื้อหนึ่งวานนี่ มื้อวานนี่เมือว่าสิไปหาน้องโพสี ผัดบ่เห็นน้องโพสีซ้ำ น้องโพสีบ่ลงมา เฮาก็บ่ได้ขึ้นไปเนาะ เพราะว่ามันคาด่านอีกด่านใหญ่หนึ่ง ก็เลยบ่ได้ขึ้นไปเฮือนนางพี่น้องเอ้ย งัวกะเผากินบักม่วงพี่น้องเอ้ย เต็มต้นอยู่ พากินหยังมื้อนี้นะ พากินหยัง โผ ตอนนี้แหละ กินตำไปแหละ โอ้ย มาบ่ทัน ป้าบ่ได้เอามา มาแต่โตละโหลน มันแกงหน่อไม้กินบ่ กิน <laughs>
เอาว่าสิเอาอันผามาปักเปียก
เฮ้ย มาเทลงนี่ให้กูเฮ้ย มึงกินข้าวเช้ากันยังเฮ้ยเช้านี่ หึ
กินผัดเครื่องในไก่นำน้องสาวหล้า
อัน คือเขาเอาหมากพริกเอามาให้บ่วานนี่ หมากพริกเขาน่ะเผ็ดคักเนาะเฮ้ยเนาะ ป๊าดโธ่ เผ็ดอีหลีเนาะ ผาดหน่วยตุ้ยๆ เออ จั่งใดก็ขอบคุณเอื้อยผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละเนาะ ฝากเงินมาซื้อบักพริกแจกจ่ายชาวบ้าน พี่น้องเอ้ย
เป็นตากิน
เป็นตากิน อันนี้ยังว่าแซ่บเลยเนาะ กินแบบว่ามันเผ็ดมันนัวเข้ากันอำลำโลด
ถ้าอยากน้ำเย็นมาเอาเด้อ
<coughs> พี่น้องก็ข้องใจเรื่องน้องโพสีพี่น้องเอ้ย เฮาสิเว้าอยู่แต่ว่าต้องให้เห็นนางซะก่อนพี่น้อง ว่ามีเรื่องอีหยัง มีแต่โดน เพราะว่าบ่ได้ออกสื่อเนาะ แต่ว่าชาวบ้านชาวเมืองน่ะฮู้อยู่แล้ว
น้ำเวียนลงมาหาเบ้
พี่น้องอยากฮู้ก็รอลุ้นมื้อหน้าโลด สิไปอยู่ เฮาบ่ทันเอากล้าง่ายดอก เพราะว่าฝนบ่ตก น้ำในหนองก็บ่มี พี่น้องสิจูบก็ได้ <laughs> เฮ้ย มึงบ่จูบติ
ห้วยแช่เลยเด้
แช่มื้อใดน่ะ แช่แต่มื้อใด แช่แหละ <coughs> มานอนเตียงพี้นา ฮ้อนๆ ซะนะหั่นน่ะ
มื้ออื่นสิจูบ
ฮะ
มื้ออื่น
<laughs> ยังก็ มึงดูพี่น้องนอนในขี้ดินนั่นน่ะ ซ้ำซะ <laughs> มันง่วงมันอย่าแล่นบ่ทันว่าซั่น
นางว่านางยังได้ตูบอยู่
แม่นเด้อเฮ้ยเนาะ สิเนย คือบ่เฮ็ดตูบ โอ้ย เขามาขายแต่แลงพุ้นเฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวนี้เขาบ่มาแล้ว <coughs> หมากม่วงต้นนี่ยังหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย โกนโพนอยู่
เขามาสั่น เอาพวกมาเฮ็ดหมากม่วงไป
มันสุกติ คือว่าเอา มึงเอาเข้าเมือน่ะดิบๆ หนึ่ง
กูก็เอาน้ำตำได้อันนั้นน่ะ
อันบักละลายหั่นได้
กูเก็บชามขู่เนาะ
อีแม่แล้ว โห ได้บักม่วงสิเฮ็ดบักม่วงแผ่นอีกเด้อซะ อ้าว แบ่มาใส่อีกอันนั้นน่ะ
แบ่ลุงวี
พี่น้อง น่ะๆๆ เห็นผู้บ่าวน่ะ น่ะ อีเขียวนี่
ไปกันบ่ได้ เขาชน เขาหนวดแต่เห็นเขาหา
<coughs> ผู้น่ะผู้ แบะเขาหลายเลย น่ะๆๆ
แบะเทิกเนาะนะ มาใหม่นะ
มันสิไปกินหยังนะ ดอกพางามงามปีนี้พี่น้องเอ้ย ดกอีหลีลอ พอน้องดีแท็กว่าคือบ่เมือแก่ป้ามากินแกงหน่อไม้ โอ้ย อยู่นาเขาก็แกงว่ะ เออ เพิ่นว่า คันแม่นมาแก่เอาก็สิเมืออยู่ดอก ของแนวบ่ได้ย่างเนาะพี่น้อง ก็คิดว่า อ่ะ ให้เธอกินอยู่นาซะ เขาเหมือนเขาสิแกงอยู่บ่ฮะ หรือว่าแนวใด
สิเป็นอันแม่น้องหนูน้อย สิเป็นอันสาวจ่อยและแกงก็ได้พี่น้องเอ้ย
สาวจ่อยกะเห็นขี่รถฮุนไดเมือตะกี้นี่
นางลงมาเอาสวน นางสั่งว่าคือไปตำข้าวเบือถ่าเด้อ
<laughs> สั่งมึงนะ แต่หากินตำกันอยากสิไปกินแกงหน่อไม้ต่ออีกแล้ว อุ้ย
อย่ามาว่าว่ามาจังตำ บอกนาง ยังข้อไก่อัน
ไก่ตอก โผ ฮุนไดสีฟ้า ผู้พี่น้องเอ้ย อีจ่อยกับผัวใหญ่เพิ่น
ข้อไก่อีหยังก็
ข้อไก่ซิวกินะ
เออ ยังข้ออิซูกิยังพันได้
แดดแดด ดูพาทีมงานเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ จะแม่นสั่นหัวหน้าเอ้ย สิได้ปล่อยขี้เหี้ยมื้อนี้แหละ อยู่ในหั้นมีสาวจ่อย น้องแคท น้องเอิญ แล้วก็แฟนน้องเอิญ แล้วก็ผัวอีเจเกาเหลา พี่น้องเอ้ย
ว่านี่อีเอิญบ่ได้มา
แดดๆ นะ เฮ้อๆ บ่ไปสมทบนำเขาดอกพี่น้องเอ้ย อยากด่าก็ด่าโลด เมื่อยพอแฮงเลย ไปหาหน่อไม้อยู่สิตาย
เต่ากูหั่นแหละมันไป
เต่ามึง
ตัวจำพี่
เออ ก็ซ้ำนี่เฮ้ย
บักเพชรก็เอานั่นนี่ตัวหนึ่งเอามาถิ่มนะ โอ้ย ปีจูบน้ำ สิเฮ็ดครัวหั่นเด้ เอามาเป็น
เต่ามึง มึงอีแม่ยังไปไกล
เอาอยู่ไส
<laughs> ฐานะก็โซนผู้
โอ้ย
มันไปไกลปานนั้นติ
ไปนำอันน่ะ
เอา
เอามาน่ะตัวซ้ำนี่
ห่วย มึงเด้อ จะสิซ้ำได้ นี่นี่นี่ ซ้ำเบิ่งตัวนี้เฮ้ย
ซ้ำอันนี้แหละ บักเพชรเอามา
บ่ใหญ่ปานนี้ นี่นี่ ซ้ำเบิ่งตัวนี้นี่ ซ้ำเบิ่งนอกมันนี่นี่
เอามานั่น เอามาตัวหัวตัวซ้ำนี่ จูบน้ำอันปีสิเฮ็ดครัวหั่นเด้
แล้วไปเอามาปล่อยน้อง
เออ เอามาเป็นซาวผู้
ป้า มันไปเบิด บ่อยู่จักตัว
บ่แล้วก็เห็นอยู่ในวังตัวแดงน่ะ
<coughs>
อันนี้บักเพชรเห็นอันนี้
เออ มันลงห้วยเนาะเฮ้ย
บักเพชรเอามา เอามาลงหนองอีก มันบ่แม่นไปอีกแล้วบ่
ไปแล้ว หนองมันแปนอยู่หยัง
ฝนตก
เออ พี่น้องเอ้ย เต่าเจ๊ดำว่าซั่น เอาไปเอามา พี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปปล่อยอันเจ้าฮอปูตาเรียบร้อย <laughs> นั่นพ่อแทนเอามาปล่อยว่าซั่น ปล่อยอยู่หนอง มันก็บ่อยู่แล้วนะพี่น้อง มันแปน มันฮ้อน มันก็ลงห้วยลงฮ่องพู้นแหล้ว ห้องห้วยบ่ได้ไกลเด้ เด้ ป่าทึบนะห้วย
เอามาปล่อย
<coughs> มื้อนี้บ่มีหยังถ่ายพี่น้อง ลงอีกคลิปที่ 3 พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาถ่าย
ก็เพิ่นสิเท
ก็สิไร้สาระแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติ
เพิ่นสิเทน้ำหม่อง
บรรยากาศ
ทางเข้าครัว
คิดว่าฝนสิมาโฮมตะกร้าบ่าวบอยแน่ๆ ว่ะ มาวานหึ่นๆ มาพี่น้องเอ้ย
เอ้า น้องสาวหล้าว่าอัน ฟ้าผ่างัวบ้านนะ
เฮิงบ่ได้
วานนี้เด้ฝนตก
เอ้า
ตายสี่โต
อีหลีเด้อ
หมากกุงหมากม่วง
ตาย มันเข้าไปกินหมากม่วง
เขากินหมากม่วงได้ไหมนี่
ผ่าละผ่าต้นไม้ก็ถืกงัวนะเฮ้ย โอ้ย เป็นตาย่านนะเฮ้ยเนาะ
สี่
ป่านนี้ ป่านนี้ลางคนนะ ฟ้าฮ้องหึ่นๆ นะ บ่ปิดโทรศัพท์
ว้าย
บ่ย่านพี่หมากผมเนาะพี่น้องเอ้ย ประมาทนี่หมาก
สาวจ่อยแห่งเปิดยนต์
<laughs> เปิดยนต์คือว่าโหลดเครื่องบินเด้อพี่น้องเด้อ
มึงปิดแล้วเฮ้ย อันโทรศัพท์มึง
กูเปิดยนต์ โอ้ย มันบ่อยู่เด้อ บ่าวบอยว่า มันบ่ได้อยู่เด้อ อีจ่อยเอ้ย เปิดยนต์
เปิดยนต์ มึง
ปิดเครื่องโลด
แม่เฒ่า
เปิดยนต์นะ เพิ่งสิเคยได้ยินเด้อพี่น้องเด้อ แท้น่ะโหลดเครื่องบินเด้อพี่น้องเด้อ อีจ่อยนะคะ มันว่าเปิดยนต์ โอ้ จะแม่นสาด ดำอีหยังมันนี่ดำ
จักดิ
เจ็บบ่จัก หึ บ่ หึ หึ มึงก็ไปแต่ช่องได้เหรอ
มื้อเช้านี่กูลอยลงไปเด้อ
ขึ้นเด้ น่ะ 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 น่ะ
กูลอยลงไปสับหญ้าพี่หมอ
เตะตับ เตะตับ
มันบ่เห็น
ตะสัง
ก็มันเห็นมันก็หัว
ตัวใดอีกอันนี้นะ หึ
เอาลูกอีจ่อยเห็นดิ
โอ้ย พี่น้องก็อยู่กับหมากับแบะ จะแม่นสาดเด้
หมาก็สาม
เอาหมาเอาแบะเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย เจ๊ดำกับพี่นะพี่ อยู่ตารางพี่ก็สองพี่น้องเอ้ยผู้
บักลายนี่แหละ อันเห่า
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
เห่า นี่ อันเต่านะ
อยู่ใช่ตัวหนึ่งดำ มีสามตัวนี้
ตัวไหนจะฟังนะ
มีสี่ตัวบ่
แพทย์มาซักยาวานบ่เห็น ฮ้องหาบ่เห็น
โอ้ เอาบ่ขึ้นไปหาเขาดอกพี่น้องเอ้ย แดดๆ พอจะเฮ็ดก็เฮ็ดโลด <laughs> บ่เฮ็ดเทื่อเดียวนี่สิด่าก็ด่าแล้วนะ <laughs> โย แดดๆ ฮ้อนๆ สิมาให้กันกล้วยหินเช้าโลด เมาแล้วเด้ออีจ่อยเอ้ย บ่ได้ไปเฮ็ดนำหัวไผ
ว่าเขาค่ะ ไปกะอะไร ไปเลี้ยงไก่เขากิน
โอ้ย อ้อมตะนาง อ้อมเผื่อหยังเนาะ นั่นเดียวนะ
จ้า
โอ้ย จะแม่นสาสิอ้อมเบิดก็บ่อ้อม
มาออกจากหัว
ซื้อมาอีกกว่าจักสองสามเกาะนี่มาอ้อมเนาะดำ
มาออกว่านนะ
เอ้า อีเอี้ยงที่ดำนั่นน่ะ เอิ้นมึงดู
เอี้ยงป่า
เอี้ยงป่าที่นั่นน่ะ เอี้ยง เอี้ยงเอ้ย อีเอี้ยงน่ะบ่จิกกันหวยสุดนี่นะ อยากเซิงว่าซั่น เอา อยากไข่พี่น้อง มันอยากมีผัว
หาหาง
เอี้ยงเอ้ยเอี้ยง มันกากับกล้วยกับปลา น่ะย่างอยู่นะพี่น้อง เอี้ยง นั่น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  บ่แม่นติดำ มันคือฮู้แท้ซะ
เออ แบบอันนกป่า
นกป่าเจ้ดำว่าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดฮับชมเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามเพื่อสิได้
นกป่ามัน
เบิ่งคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง ที่บ่ถิ่มบ่ปะเฮากับครอบครัวเจ้ดำ แล้วก็ครอบครัวเฮา แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนาะ สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง